วิทยุครอบครัวข่าว
106 กลางแปลง Mad Max ถนนโลกันต์ เสริมความสะใจโดย โรงภาพยนตร์เมเจอร์ซีนีเพล็กซ์
สวัสดีครับ พวกเราจากละครเรื่องสุดแค้นแสนรักนะครับ ผมแก๊ปครับ
ผมสเปคครับ
อ้ายค่ะ
นิต้าค่ะ
เบสครับ
สำหรับกิจกรรม 106 กลางแปลงนะคะ ใครที่มีบัตรชมภาพยนตร์เรื่อง Mad Max นะคะ สามารถมาเจอกับพวกเราได้ในวันที่ 13 ที่เมเจอร์รัชโยธินค่ะ
เอ้าถ้าเขาไม่มีบัตรทำไงนะเบสเนาะ
ก็ถ้าคนไม่มีบัตรก็สามารถติดตามกิจกรรมได้ที่รายการวิทยุครอบครัวข่าวค่ะ
หรือสอบถามเพิ่มเติมได้ที่
แล้วมาเจอกันนะครับ
หากคุณเป็นคนข่าว อย่าลืมติดตามข่าวสารจากเรา วิทยุครอบครัวข่าว เข้าใจทุกข่าวเข้าถึงทุกคน
สามารถติดตามข่าวสารและกิจกรรมต่างๆ ได้ทาง facebook.com/106familynews และ YouTube FM 106 MHz
อย่าลืมมา Subscribe กันเยอะๆนะคะ